สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงวิธีการที่เราจะทำการ แบ่งข้อมูลนะครับ จากที่เป็นแบบ 1 คอลัมน์นะครับ อย่างเช่นอันนี้คอลัมน์ A นะครับ ตั้งแต่ A6 จนจบนะครับ จนถึง A205 นะครับ อันนี้เป็นชื่อดอกไม้ หากผมต้องการที่จะแบ่งชื่อดอกไม้เหล่านี้นะครับ ที่มีอยู่ในคอลัมน์ A ออกมาเป็น 3 คอลัมน์นะครับ ผมสามารถที่จะทำยังไงได้บ้าง อย่างเช่นในที่นี้นะครับ อย่างเช่นช่วงข้อมูลในตัว C6 นะครับ ผมเขียนเป็นสูตร ซึ่งสามารถ Copy ลงมาแล้วจะทำให้ ตัวข้อมูลของเรานะครับ แบ่งออกมาเป็นจำนวนคอลัมน์ตามที่เราต้องการได้ คราวนี้มาดูหลักการในการทำตัวแบ่งข้อมูลจาก 1 คอลัมน์เป็นหลายคอลัมน์เราทำอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมมาที่ชีตว่างๆนะครับ วิธีการก็คือสมมุติว่าผมต้องการแบ่งข้อมูลเป็น 3 คอลัมน์ก่อนละกัน โดยหลักการก็คือผมจะต้องหาวิธีการสร้างสูตรนะครับที่ประกอบด้วยตัวเลขแบบนี้นะครับ คือในแถวแรกสมมติผมเอา 3 คอลัมน์นะครับ ก็จะต้องมีเลข 1 2 3 ถัดมาก็เป็น 4 5 6 แล้วก็ 7 8 9 ไปเรื่อยๆนะครับ จนจบ พอผมได้ ตัวเลขแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็ใช้ฟังก์ชัน index ได้ อันนี้ผมทดลองให้ดูแค่ 9 ตัวแรกแล้วกันนะครับ ผมก็บอกว่าฟังก์ชัน index ของผมนะครับ ผ่านค่า array เข้าไปก็คือคอลัมน์ A ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ A6 จนถึง A205 นะ แล้วก็กดฟังก์ชัน key F4 fix ข้อมูลไว้นะครับ จากนั้นก็บอกว่าตรงนี้นะครับ ให้เอาแถวที่ 1 นะครับของข้อมูลออกมา ผมใส่วงเล็บปิด เห็นไหมครับ ผมจะได้ตัวแรกนะครับ แล้วผมก็ Copy ไปด้านขวามือนะครับ แบบนี้เห็นไหมฮะ ผมก็จะได้ว่า index นะครับ ซึ่งอิงจากค่าตรงนี้ว่าผมต้องการแถวที่เท่าไหร่ของข้อมูลนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สูตรตัวนี้อิงมาที่ตัว C6 ใช่ไหมครับ ก็คือขอแถวที่ 1 ของช่วงข้อมูลตั้งแต่ A6 ถึง A205 ก็จะได้เป็นตัวแก้วนะฮะ ถัดมากันนิกานะครับ อ้างอิงถึงตัว index นะครับ ตรง D6 ซึ่งมีค่าเป็น 2 ผมก็ได้ตัว ข้อมูลตัวที่ 2 ของ array นะครับ ในช่วง A6 ถึง A205 ก็คือกันนิกานะฮะ ถัดมาก็เป็นกรวยบ้าน แล้วถ้าผม ทำการ Copy สูตรนี้ลงมา ผมก็จะได้ข้อมูลนะครับ เรียงกันไปเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะ อันนี้ก็คือ หลักการที่ใช้นะครับคราวนี้มาดูนะครับ วิธีการเขียนสูตรว่าจะเขียนสูตรยังไงเพื่อให้มีตัวเลข 1 2 3 แล้วก็ถัดมาเป็น 4 5 6 7 8 9 โดยที่เราไม่ต้องมาคีย์ตัวเลขแบบนี้เอง อันนี้ผม ให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ มาดู sample ตรงนี้นะครับ ผมแบ่งเป็น step 1 2 3 ไว้ให้มาดูหลักการนะครับคราวนี้ตัวเลข 1 2 3 เดี๋ยวผมลบอันนี้ทิ้งกันหากเราต้องการมีตัวเลข 1 2 3 นะครับ ผมสามารถใช้ฟังก์ชันชื่อว่า column นะครับ แบบไม่มี s นะฮะ แล้วก็วงเล็บปิดดูนะครับ อันนี้จะให้ค่าหมายเลขคอลัมน์ ปัจจุบันออกมานะครับ อย่างเช่นอันนี้สูตรผมเขียนที่ C4 เนี่ยคอลัมน์ C ก็คือคอลัมน์ที่ 3 นะครับ ก็คือ A คือ 1 B คือ 2 C คือ 3 กด Enter เห็นไหมผมก็ได้ 3 แล้วถ้าผม Copy มาด้าน ขวามือนะครับ ก็คือเลือก ไว้ตั้งแต่ C4 จนถึง E4 แล้วกด Ctrl R นะครับ ให้ fill ข้อมูลไปด้านขวามือ ผมก็ได้ตัวเลข 3 4 5 ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ผมต้องการคือ 1 2 3 เพราะฉะนั้นสูตรผมก็เขียนได้แบบนี้ก็คือ คอลัมน์ลบด้วย 2 เห็นไหมครับ คราวนี้ได้ 1 ละ แล้วก็เป็น 2 3 ใช่ไหมครับ step ถัดมานะครับ สมมุตินะครับว่าถ้าผมมี ตัวเลขแบบนี้นะครับ ก็คือตัว ตรงนี้เนี่ย ถ้าเอาตัวตรงนี้นะครับมาบวกเข้าด้วยกันนะฮะ สมมุติว่าอันนี้เดี๋ยวผมเขียนแบบนี้คร่าวๆ ว่าผมมีตัวช่วงข้อมูลที่มีค่า 1 2 3 1 2 3 แล้วผมต้องการทำให้เป็น 1 2 3 ในบรรทัดแรกแล้วก็ 4 5 6 เนี่ย ก็คือพูดง่ายบรรทัดพวกนี้ใช่ไหมครับ จะต้องบวกด้วย3นะฮะในบรรทัดที่ 2 ส่วนบรรทัดนี้ก็คือบวกค่าด้วย 6 เพราะฉะนั้นนะครับผมสามารถเขียนสูตรแบบนี้ได้นะครับ คราวนี้มาดูนะครับ ตรงนี้จะมีฟังก์ชันชื่อว่า row นะฮะ เดี๋ยวผมลบตัวที่ผมทำไว้ล่วงหน้าก่อนนะฮะ ลบทิ้งมาดูนะครับ ตรงนี้ผมพิมพ์ row เข้าไปนะครับ ฟังก์ชัน row นะครับ จะส่งค่ากลับมาเป็นแถว นะฮะ อย่างเช่นอันนี้ผมเขียนสูตรที่ H4 นะครับ ก็คือแถวที่ 4 เพราะฉะนั้น row ก็จะส่งค่าเป็นเลข 4 กลับมา คราวนี้นะครับ ผมต้องการหาค่านะครับ ที่จะเอามาบวกนะฮะ ผมก็บอกว่าตัว row ตัวนี้นะครับ ผมต้องการเลข 0 พูดง่ายๆนะครับ ตรงนี้ผมต้องการเลข 0 ผมก็แบบ row ลบด้วย4ฮะ ก็ได้เลข 0 โดยที่ถ้าผม copy สูตรนี้ลงมานะครับ ลองดูนะฮะ copy ลงมา ครั้งแรกเป็นเลข 0 นะครับ แล้วก็เอามาบวก กับ C4 D4 E4 ผมก็จะได้เป็น 1 2 3 ปกติ นะฮะ แต่ครั้นี้นะครับ ตัวถัดมาตรงนี้ หากผมเขียนสูตรแล้ว Copy ลงมาข้างล่างแล้ว ตัวนี้เป็นเลข 3 แล้วก็ตัวนี้เป็น 6 ตัวนี้เป็น 9 เนี่ย ผมจะต้องเขียนสูตรยังไงเพื่อให้ สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะถ้าผมสามารถทำสูตรแบบนี้ได้นะครับ 0 3 6 9 แล้วตัวนี้ 12 เราก็สามารถที่จะสร้างข้อมูลลักษณะแบบนี้ได้ ลองดูนะครับ สิ่งที่ผมต้องการทำจริงๆก็คือตัวนี้ เอาค่าตัวนี้นะครับ บวกด้วยตัวนี้ แล้วตัวนี้ fix ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ Copy ไปทางขวามือ แล้วก็ Copy สมมติผม demo ให้ดูไม่กี่ตัวนะครับ เนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมต้องการใช่ไหมก็คือจะได้ตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไล่ไปเรื่อยๆคราวนี้นะครับมาดูตรงนี้นะครับ เราเอาแถวนะครับลบด้วย 4 ใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าผมบอกว่าแถวแรกเนี่ยลบด้วย 4 ก็คือตัวมันเองเป็นแถวเริ่มต้นคือแถวที่ 4 ลบด้วย 4 ก็เท่ากับ 0 แล้วผมบอกว่าข้อมูลของผมนะครับ จะให้เพิ่มจาก 0 เป็น 3 6 9 เพราะฉะนั้นผมก็ใช้เลข 3 คูณตัวนี้เข้าไป ดูนะครับ แล้วผม Copy สูตรนี้ลงมาคราวนี้ผมก็ได้เป็น 0 3 6 9 12 15 ไล่ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้าผมได้แบบนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะสร้างตัวข้อมูล base จากสูตรตัวนี้ได้ใช่ไหมครับ เพราะตัวนี้พอผมใช้ฟังก์ชัน index เข้าไปก็คือเอา index ของแถวแรก แถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 5 6 7 8 9 ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูมันก็คือสูตรตัวนี้นะครับ ก็คือคอลัมน์ตัวนี้ลบด้วย 2 ใช่ไหมฮะ มาบวกด้วยค่าของตัวนี้ใช่ไหมครับคราวนี้เดี๋ยวผมเขียนแบบรวมกันให้ดูนะครับ ผม Copy ตัวนี้มานะฮะ แล้วผมมาแก้ที่สูตรตัวนี้นะครับ ตัวนี้บวกด้วยอันนี้เลยนะครับ แล้วผม Copy ไปด้านนี้ Copy ลงมาข้างล่าง เห็นไหมครับ ผมจะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไปเรื่อยๆ จากนั้นผมก็คลุมตัวนี้ด้วยฟังก์ชัน index นะครับ index แบบนี้ แล้วก็ผ่านค่า array นะครับ ตัวนี้เข้าไป แล้วก็คอมมาตัวนี้ แล้วก็วงเล็บปิดให้ครบนะฮะ โดยที่ตัว index ตรงนี้ผมก็ต้อง fix ตัวเซลล์ไว้นะครับ เพื่อที่จะ copy ลงไป อันนี้ก็คือสูตรตัวที่เราต้องการกด enter 1 ครั้ง แล้วผม copy ลงมานะครับ Ctrl D Ctrl R ได้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าค่าที่ได้เป็นยังไงนะฮะ เห็นไหมครับ มาดูนะครับ ตรงคอลัมน์ A นะครับ A4 ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ A5 กันนิกาก็มาอยู่ตรงนี้ A6 กรวยบ้านก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมาก็เป็น A7 กระเจี๊ยบแดง ถัดมาก็กระดังงาไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ จากหลักการนี้ผมก็สามารถแบ่งข้อมูลจาก 1 คอลัมน์ออกเป็นหลายๆ คอลัมน์นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมีประโยชน์เยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่น เราอาจจะเอามาจัดกลุ่มของคนนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าคอลัมน์ A ของผมเนี่ยแทนที่จะเป็นชื่อดอกไม้ก็เป็นชื่อคน ผมต้องการแบ่งนะครับ ข้อมูลชื่อคนที่อยู่ในคอลัมน์ A เนี่ยออกมาเป็น 3 กลุ่มนะครับ มันคล้ายๆกับว่าคนที่นับ 1 ก็อยู่กลุ่ม 1 นับ 2 อยู่กลุ่ม 2 นับ 3 อยู่กลุ่ม 3 แล้วก็นับ 1 2 3 1 2 3 ไปเรื่อยๆ หลักการก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่อยู่ในคอลัมน์ C ก็จะเป็นกลุ่มที่ 1 คอลัมน์ D เป็นกลุ่มที่ 2 คอลัมน์ E เป็นกลุ่มที่ 3 แบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือเทคนิคที่ใช้ในการเขียนคราวนี้นะครับ สมมุตินะครับ หากเราต้องการที่จะกระจายเป็น 4 คอลัมน์เราทำยังไงนะครับ สังเกตนะครับ ตัวที่จะเปลี่ยนก็คือตัวเลข 3 ตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเลข 4 แค่นั้นเอง ใช่ไหมฮะ สูตรของเราคราวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ สูตรตรงนี้ผมเปลี่ยนจากเลข 3 ตรงนี้เป็นเลข 4 แล้วตรงนี้ผม Copy ให้ได้ 4 คอลัมน์แบบนี้ แล้วก็ Copy ลงมานะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้นะครับ ตัวแก้วเนี่ยก็คือตัวแรกของข้อมูลถัดมากันนิกากรวยบ้านแล้วก็กระเจี๊ยบแดงเห็นไหมครับ คราวนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเข้าใจสูตรนะครับ เราก็จะสามารถแก้จะเอากี่คอลัมน์ก็ได้นะครับ เป็นไงครับ ถ้าอยากจะเอา 5 คอลัมน์ก็มาแก้ตัวนี้นะครับ ตัวเลขตัวนี้ เป็นเลข 5 แล้วจากนั้นเราก็ทำการ Copy ข้อมูล เห็นไหมฮะ นะครับสำหรับตัวอย่างเทคนิคการ แปลงข้อมูลจาก 1 คอลัมน์ให้เป็นหลายๆ คอลัมน์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ